สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีก จะผิดหวังหรือสมหวัง <laughs> ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะจ้า ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณเพียงคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ไปกันเลย โอ้ยอันนี้ก็ได้ จับเอา ลาวพัฒนา 1 <laughs> ลาว จันทร์ วันจันทร์ 26 จันทร์ที่ 26 แล้วเนาะ ครับ 8 ครับ ไปเลย 67 ฟ้าห้องขนาดถ้าว่าฝนตกเด้อจ้ะ ยินเสียงฝนบ่จ้ะ ฝนตกดีขนาดเลย มันร้อนมาก เลขที่ออกก็คือตัวนี้ย้อนดูเนาะ 70 96 98เราจะใช้หลักแสนหลักหน่วย ใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง 7 บวก 8 บวก 9 คงที่ บวก 9 คงที่เลยจ้ะ แล้วเราใส่ 10 บนคือตัวนี้ 10 บน บวก 9 คงที่คือกัน ก็คือ 9 บวก 9 เท่ากับ 7 บวก 8 เป็น 10 9 แล้ว 10 11 12 13 14 เป็น 4 5 6 9 ชุด9บวก9เป็น18 9 0จับคู่ก็คือ48 49 40 58 59 50 68เอ้ยเหียงเสียงแดงแบตเตอรี่อ่อนเลยเนี่ย68 69 60เลขที่เอาไปคือ59ใส่หลักแสน ใส่หลักหมื่นหมื่นบวก2เท่ากับ2บวก1เท่ากับ3บวก2เท่ากับ4หลักร้อยเราก็คือ5 2 5 9 3 5 9 4 5 9หลักร้อยใส่หลักแสนบวก2บวก1บวก2บวก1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 แสนบวก2ต่อมาก็คือ6 5 9 3 5 9 6 5 9 3 5 9ใช้เหมือนเดิมแสนหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้งบวก9คงที่5บวก9 6บวก9บวก9 5บวก9เท่ากับ9บวก9เป็น18 8บวก6เป็น14 4 5 6 5 บวก 9เป็น 4 4 5 6โอ้ย คิดว่ามันชนกันเนาะก็เลยไม่เอาลง <laughs> ก็เลยไปจับเอาตัวอื่นมาลงบ่ถือจ้อยเดี๋ยว สูตรไหนก็สูตรนั่นเลยบัดนี้ จะจับมันเลยสูตรใดก็สูตรนั่นเลย 4 4 4 5 4 6 5 4 5 5 5 6 6 4 6 5 6 6 5บวก 1เป็น 6บวก 1เป็น 7ไม่เข้าจ้อย มาที่ 2หลักร้อยไม่เข้าจ้อยไม่เข้าจ้อย ไม่เข้าก็ไม่เอาเนาะ ลงไปก็ผิด ไม่ต้องลงเลย <laughs> แสนหมื่นพันแสนหมื่นพัน ออกไปคือ54เราใช้หลักแสน หลักหมื่นหลักพัน บวกกัน6บวก5บวก9เท่ากับ1 0 1 2หลักร้อยเอาตัวนี้เลย0 5 4 1 5 4 2 5 4แล้วหลักร้อยตัวนี้นะคะใช้ตัวนี้บวกกันเลย ก็คือ2 5 4ต่อมาที่เราจะใช้มันจะเป็นจริงไหม มันจะเป็นจริงไหม เราจะเอา51 28 54 51 28 82ไหม82 54 82นะคะ54ใช้เหมือนเดิมแสน บวกหน่วย บวก9คงที่5บวก9ก็คือ5บวก4บวก9 5บวก9 5 4ก็เป็น9 9บวก9เป็น18 90เอาลองดูเลขไม่เหมือนกันนะคะ มันอาจ จะได้ผล5บวก9เป็น4 4 5 6ตัวนี้ก็5 9มาตัวนี้ก็5 4เนาะ จะแสนหมื่นพันเนาะ1 1 8 6 6 6 8เป็น4 5 6เหมือนเดิมเหมือนกันเลย4 5 6จับคู่ก็คือ8 8 4 8 5 8 6 9 4 9 5 9 6 0 4 0 5 0 6ไอ้หลักร้อยเราเอาตัวนี้แหละ แล้วเราจะเอาตัวไหนอะ4 5 6จะมา8 4อีกไหม8 4 9 5อีกไหม เดี๋ยวจะลงอีกสูตรเป็นเลขบนอยู่เป็นเลขล่างอยู่ตัวนี้มันเป็นเลขบน บนนี้มันจะมา0 0 5 8 4ไหม0 4ไหม เพราะว่า8กับ9มันออกบ่อยแล้วเนาะเอา0ไป จับใส่หลักร้อยก็คือ4 0 5 5อันนี้ตัดออกไปเลยเนาะมันเยอะ ชอบก็เอานะคะไม่ได้ว่าไม่ให้ซื้อได้ซื้อได้9 4 2หางเนาะ จะเอา6ด้วยไหม6 8 4 <laughs> ครบชุดเลย0 5 9 4 8 4คิดว่านะคะวันจันทร์มี0เนี่ย จะตัวนี้แหละ405นี่แหละ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอา05ไปเนาะ เพราะว่าชอบ05กับ84ชอบก็จัดไปนะคะขัดก็ผ่านดูเป็นแนวทาง คิดว่าจะได้ตังค์ใช้ไม่ได้จ้อย <laughs> เดี๋ยววันจันทร์นี่แหละ จะเอา 05 ให้มันเจ็บปวดลองดู เดี๋ยวคำเตือนจ้า แนวทางนี้ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า